พระอาจารย์คะโรงแรมบางโรงแรมที่อินเดียที่เราว่าดีแล้วเนี่ยนะคะ
เชิญพร
ผ้าเช็ดตัวสีขาวเนี่ย มันหาความขาวไม่เจอ <laughs> คือปรัชญาอินเดียเนี่ยโยมเข้าใจว่าเมื่อมันยังใช้ได้ หรือมันยังขาดนิดหน่อยแต่มันก็ยังซับน้ำได้ มันสีมันเปลี่ยนก็เพราะมันเก่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันสกปรกถูกไหมคะ
เจริญพร
ก็ซักทุกครั้งมันก็เปลี่ยนไปตามสภาพก็ยังใช้ได้อะ แล้วพอตากฟึบก็ต้องตบมันหักมันลงหน่อยเพราะเราไม่ได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เจริญพร
ท่านอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้ผ้าเช็ดตัวในโรงแรมบางโรงแรมนะคะ คือโยมจะบอกว่ามันก็มีปรัชญาบางอย่างแฝงในการใช้ชีวิตนะคะ
ความสันโดษความพอเพียง
ใช่ค่ะมันก็ยังใช้ได้จริงๆนะคะท่าน
คือเขาสะอาดจากภายในก่อน
ค่ะ
แล้วก็ สะอาดจากภายนอกเข้าสู่ภายในหมายความว่าเขาเห็นคุณค่าแท้
ค่ะ
ของผ้าอย่างเงี้ย ผ้าใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกจนกระทั่งว่า
ดำก็ดำแต่ก็ไม่ได้สกปรก
จากสีขาวกลายเป็นสีเทาจากสีเทากลายเป็นสีดำเขาบอกว่าไม่ต้องย้อมสีแล้ว
ค่ะ
เพราะเป็นสีที่ใช้กับชีวิตของเขาได้ เรื่องนี้เคยมีปรากฏขึ้นในประวัติพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ทรงสอนพระอานนท์ถามพระอานนท์ว่าจีวรที่เธอเลิกใช้แล้วเธอไปทำอะไร ไปทำเป็นผ้าเช็ดเท้า จากผ้าเช็ดเท้าไปทำอะไรถ้ามันเก่ายิ่งกว่านั้นก็ เป็นผ้าเช็ดเตียงเช็ดตู้เช็ดอะไรจากนั้นก็ทำเป็นขื่อ ป้องกันฝุ่นฟันอะไรได้ถ้ามันเก่ายิ่งกว่านั้นก็มาชำระสะสางกลายเป็น เครื่องฉาบทากุฏิได้ คือรู้จักใช้ประโยชน์เนี่ยให้เต็มที่ได้ก็ดีที่สุด ในบทหนึ่งเวลาพระ ก่อนที่ท่านจะฉันก็ดีหรือก่อนที่ท่านจะใช้สอยอะไรก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะจีวรท่านจะบอกว่า ให้พิจารณา โดยสติปัญญาก่อนจึงใช้สอยเช่นว่าจีวรเนี่ย
ค่ะ
ผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้เนี่ยเพื่ออะไร พระเจ้าบอกว่าเพื่อป้องกันความร้อนความเย็นความหนาว
แค่นั้น
เพื่อปกปิดร่างกายไม่ให้เกิดความละอายหรืออุจจาตาต่อสังคม
ไม่ได้บอกให้สวยให้งามตามแฟชั่น
ไม่ได้บอกให้สวยให้งามตามกระแสแฟชั่นเลยนะฮะให้รู้จักว่านี่คือคุณค่า ของเครื่องไม้ใช้สอยที่มีอยู่ มีปรัชญา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอปัสเสนธรรม
ค่ะ
ว่าธรรมะที่เป็นที่พักพิงพึ่งพิงของมนุษย์อยู่สี่อย่าง พระพุทธเจ้าบอกว่าของบางอย่าง พิจารณาแล้วจึงเสพ ของบางอย่างพิจารณาแล้ว อดกลั้น ของบางอย่างพิจารณาแล้ว เว้นเสีย ของบางอย่างพิจารณาแล้วบรรเทาปรัชญาข้อแรกว่าของบางอย่างพิจารณาแล้วจึงเสพหมายความว่าปัจจัยสี่
ปล่อยไป ค่ะ
จีวร อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มีประโยชน์อะไร แล้วเราจึงใช้สอยอันที่สองว่าพิจารณาจึงเว้นเสียก็คือหมายถึงว่า ให้อดกั้นให้อดกั้นเสียหมายความว่า
เล่า
คำนินทาก็ดี คำประเสริญก็ดีนั้นเป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์ ฟังแล้วถ้าไม่ชอบใจ เราก็อดกั้น
ค่ะ
ถ้าเราชอบใจเราก็มุทิตายินดีกับเขา
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยบอกว่าให้เว้นเสียหมายถึงว่าสุรานารีภาชีกีฬาบัต
ให้เว้นเลย
อบายมุขคนพาลให้เว้นเสียอย่าเข้าใกล้เป็นดีที่สุด
ค่ะ
อันสุดท้ายบอกว่าให้บรรเทาหมายความว่าความคิดอะไรของเราที่มันเป็นกินกามเกียรติ
อืม
การคิดที่จะเบียดเบียนคนอื่นการคิดที่จะทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมคิดที่จะทำให้
เกิดแต่ผลร้าย
ตัวเองได้รับภัยร้ายเนี่ย ให้บรรเทาเสีย
ให้หยุด
บรรเทาก็ว่าให้หยุดแล้วค่อยๆลดละเลิกเลื่อน ลดพฤติกรรมนั้นเลิกพฤติกรรมนั้น แล้วก็ละพฤติกรรมนั้นแล้วก็เลื่อนตัวเองจากระดับปุถุชนขึ้นสู่ความเป็นกัลยาณชนเสีย
ค่ะบางอย่างเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเคยได้ยินเราเคยรู้เราเรียนไปวัดก็ได้ยินหลวงพ่อหลวงพี่พูดบ้างแต่พอเราไปเห็นตัวอย่างที่อินเดียเนี่ย เราคิดได้นะคะมีนักเศรษฐศาสตร์พูดบอกว่าจริงๆแล้วคนเราทุกวันนี้บริโภคมากเกินไป
เจริญพร
บริโภคจนของเนี่ยมันไม่พอกับคนที่อยู่ในโลกให้เลือกเอาว่าจะมีชีวิตอยู่แบบไหนถ้ามีชีวิตอยู่อย่างคนไทยนะคะก็คือบริโภคของหมดโลก พอดีพอดีไม่ขาดแต่มีเท่าไหร่ก็ใช้พอดีนะคะ
เจริญพร
ถ้าบริโภคอย่างคนอเมริกาเนี่ย อาจจะต้องใช้ของที่มีอยู่ในโลกหมดและไปเอาเพิ่มอีกเท่าตัว
เจริญพร
นะคะแต่ถ้ากินอย่างคนอินเดียเนี่ยกินแค่ครึ่งโลกค่ะ
<laughs>
<laughs>